สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครัับ
บ ยินดีต้อนรับสู่ Paul's Selection ช่องของคนช่างเลือกนะฮะวันนี้พอก็ยังอยู่กับเพื่อนๆนะครับ ตั้งแต่เช้ามี น้องแพท
แพทค่ะจากแม่บ้านแม่ปังค่ะ
มีครับ
ดีครับ
หมอแมปครับ
เอครับ
วันนี้เราได้ตัวอย่าง จากน้องหมีอภินันทนาการมามี 3 กลิ่นจากบ้าน
จากบ้าน Serge Lutens
Serge Lutens นะครับกลิ่นอะไรบ้างนะครับนี้
ก็จะมีกลิ่นชื่อว่า La Myrrhe A la Nuit แล้วก็ Sarrasins นะครับ
ว้าว
A la Nuit กับ Sarrasins เนี่ยก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นตำนาน Jasmine Soliflore ก็คือกลิ่นที่แบบทำเลียนแบบมะลิแบบตัวเดี่ยวๆเลยโน้ตเดียวทั้ง น้ำหอมตัวเดียวมีโน้ตเดียวนะครับแต่ก็จะเป็นต่างโทนกันไปนะครับแต่ว่าวันนี้เราดมกลิ่นมาหลากหลายแล้วเราอยาก
อืม โอเคมา
refresh จมูกด้วย La Myrrhe ก่อนละกันเพราะว่ากลิ่นจะ unique แล้วกันครับ
โอเค
unique
ใช้คำว่า unique
ชอบคันกูเกิน
ชักกลัวแล้วนะ
และ
ยิ่ง unique จากบ้านนี้นี่เรารู้สึกแบบ
ใช่
แต่ La Myrrhe นี่เป็นที่กล่าวถึงของน้ำหอมโทนแบบน้ำหอมโทนธูปและกลิ่นควันมากๆนะครับว่ามันธรรมชาติมาก
เรา อืม
อาจจะ
แล้วมันเป็น myrrh ไหมฮะ
ๆไม่เคยดมเหมือนกันครับ
ถ้า spoil ก็ไม่ค่อยเป็นหน่อยเท่าไหร่
ทำไมฉันได้เอาดีไฮ ทำไมเราได้เอาดีไฮ
เป็น interpretation ที่แปลกใหม่
ใช่ใช่แต่มันจะเปิดอธิหายเสมอในน้ำหอมในหอมโทนธูปอะนะครับ
โอเค
ถ้า
อุ้ยเอายังเอาดีไฮอยู่
ถ้า recap เร็วๆก็เหมือน Chanel Number 5แต่เป็น
แต่ไม่ได้กลิ่นปล่อยมาบ้างปะ
เอาไปก่อน
myrrh
โอ้ใช่
อืม
ของเรายังอยู่เอาดีไฮอยู่
เนาะ
ดังนั้นเอาไปก่อน
อย่าเพิ่งรีบ
มีธูปมียางแต่มี myrrh นะ
อ่ามี
รู้สึกถึงความ
อ๋อ
กำรวบของมดยอบ
กำโร
อืม กำรวบ
เออ แต่ก็ perfumey
อ่า
ใช่ใช่ใช่ เขียว เขียวขิว
เขียวเขียว
เขียวขิวเอาแล้วคุณเอ
ใบมะกรูดหน่อย
อ่ะหลีตาหลีตา เออ
ผู้เริ่มใหม่มึนไปหมดเลยตอนนี้
ผู้เริ่มใหม่
อาจจะเก็บเขียวครับ แต่มัน มีอะไรอ่ะ
คนลุ้น
สักอย่างช่วยหน่อย
ๆมันควันๆไหม
มันเป็นยางไม้ เป็นความแบบ
มีความสาบ
สาบ
อ๋ออยู่ๆก็ได้แป้งขึ้นมา
อ่าใช่ใช่
อ่า
นั่นอืมถูก
แป้งขึ้นมาแต่ว่า
อืม
ชอบความที่เดียดมแบบอืม
เย็นนะรู้สึกว่ามีความเย็นเป็นควันที่เย็น
ใช่ใช่มันเย็นครับมันเย็น
เป็นควันที่เย็น
มันเหมือนแป้งเย็นที่ไม่ใช่แป้งเย็นอ่ะมันมีความแบบฉ่ำๆ
อืม
ใช่
ลึกๆในลมหายใจแบบนั้นอ่ะอืม
แล้วเขาต้องมี pepper ต้องมี black pepper ในนี้
ใช่
มี myrrh มี black pepper labdanum resin
คิดว่าจะเป็นกลิ่นที่แบบต้องไปไกลๆอะครับมันถึงจะได้แบบ
ใช่
ไปไกลๆ
คลี่คลาย
ไปไกล
หมายถึงว่า
ยังไง
แบบใส่แวร์ไปเรื่อยๆ
อ่า
ๆอืมใช่
6 ชั่วโมง อืมน่าจะ
บ่ายสาม
เรา New Look Dior แต่ New Look แบบมาแบบ
แถวๆนั้นแหละ
อ่าอ่า
อ๋อ
โป้งกว่าอันนี้คือเป็นแบบ soft ลงมากว่าให้มันแบบdaily use หรือใช้ง่าย
อืม
อืมก็
ขึ้นถ้าสำหรับเรานะ
อาจจะไม่ได้แบบไม่ได้มีความสากของ amber กับ Cashmeran เหมือนใน New Look
New Look นี่คือโป้งเลยตั้งแต่แรกแต่อันนี้คือค่อยๆมา
มีความวินเทจไหมครับที่ดม
แล้วว่า ส่วนตัวอันนี้เรายังไม่ให้ว่าวินเทจอะสำหรับเราวินเทจจะมีองค์ประกอบอื่นแบบพวกfloral
อืม
แล้วก็สาบกว่านี้
อืม มีก็ดีไฮจาก
มันยังร่วมสมัยอยู่นะ
ใช่ค่ะอันนี้ยัง
เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ modern หรืออะไรมันยังร่วมสมัยอยู่
ใช่ใช่ใช่
เราว่า material มันค่อนข้าง natural ค่อนข้างมากอะนะครับ
ใช่ แปลก
อ่า
เป็นกลิ่นแปลก
อืม
แต่ปรับรวมๆ
ตัวหนึ่ง
แต่เราชอบนะ
กันก็ยังแบบเ
อ่า
ที่
อืม
ป็นของที่ไม่กลิ่นหอมอยู่เป็นแบบ
เป็น myrrh ที่ไม่ซ้ำ
ว่า อืม
ใช่ใช่จริงปกติ
อืม
myrrh ถ้าสมมติแพทดมมักจะได้กลิ่นเปรี้ยวติดมา
ใช่ใช่กลิ่น
อืม
อันนี้ไม่มีเปรี้ยว
เปรี้ยวอับๆเลย
ใช่เก็บเรียบเพราะว่าทั้งสามตัวนี้ก็อยู่ใน
อืม
format ที่เป็นเขาเรียกว่าขวด bell jar เนาะ
อ่า
ซึ่ง bell jar แล้วก็เป็น หลักน่าจะเป็นปารีส exclusive ด้วยก็คือถ้าอยากได้ถ้าเกิดชอบขึ้นมาก็ต้องบินไปซื้อที่นู่นนะครับ
อืม หรือต้องหาเพื่อนหา connection แล้วล่ะ
ใช่เลยก็ต้องหาหิ้วมา
โอเคต่อ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยในแบรนด์ Serge Lutens เนี่ยพอ bell jar ปุ๊บ step ต่อไปก็ขึ้นขวดดำ
อืม
อ่าใช
อ่
่
ใช่
เป็น
อ่
า
step ของเขารอ
า
ดูไปโอเคตัวที่สองครับ
ต่อไปก็จะเป็น A la Nuit นะครับก็จะเป็น Jasmin
Jasmine กลางคืนไหม
ก็ อย่างผมมองว่าเป็นกลางวันมากกว่า
มาขอเริ่มเปิดก่อนเลยจึ๊บ จัสมิน
เลย
จัสมินเลย
เลย เลยใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องมีแอลกอฮอล์ไม่ต้องมีอะไรมากั้นขึ้นมา
อืม
Jasmin เขียวแบบธรรมชาติ
อืม อืมเขียวเหมือน Jasmine sambac
ใช่ค่ะกำลังจะบอกเลยว่าเป็นจัสมินซัมบักโปะขึ้นมาก่อนเลย
อืม แต่ตัวโน้ตเนี่ยก็มีแซมกลิ่นเขียวกลิ่นน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งยังไม่มาแป๊บหนึ่ง
อืม
อ่ะเอาไปก่อนจัสมินซัมบักกับเขียวมาแล้ว
แน่นมากเลยอ่ะ
นะ
ยังได้อีกนะ
มันรุนแรงอยู่
มันมีความรู้สึกว่าแบบถ้าเขาจะอัดอะไรมันก็ได้อีกนะ
อืม
ถ้าฉีดบริเวณคอคงตาย
จัสมินแซมบะ
ต้องฉีดไกล
แล้วก็ล่องลอยไปมาคนก็จะคิดว่าเราไม่น่าจะใช่มนุษย์
จากประสบการณ์การชีจอย
<laughs> เออ
ว่าพอมาแถวๆนี้ต้องแบบ
ๆต้องฉีดไกล
ไกลนิดนึง
อืม
ก็มะลิเลยอะครับ
ยังเห็นว่าใช่ยังเห็นว่ามะลิ
มะลิมะลิ
มะลิ
มะลิมัสเลย
หนักมาก
อันนี้ผม
อืม
มองภาพเป็นเหมือนมะลิวางอยู่บนโต๊ะไม้แล้วแบบ
ซึ่งน่ะ อืม
มันเริ่มผ่านแบบช่วงที่มันพีคแล้ว
อืม
เริ่มจะเหี่ยวแล้ว
อ่ามันเริ่ม อ่า
เริ่มแห้ง
อืม
เออ
ลง
มีความ
ซึ่งน่าสนใจเพราะเราจะได้ลม
อินโดงอน
Sarrasins ต่อเพราะว่ามันก็เป็น
ๆมะลิเหมือนกัน
ก็เป็นมะลิเหมือนกัน
อืม
แต่
แต่ยังแปลกใจว่าทำไมอันเนี้ยเป็นมะลิน้ำขาวอีนี่มะลิน้ำม่วง
อ่า
อืม
มันมีอะไรสักอย่างที่รู้สึก เขาเรียกว่าไง
ส่วนตัวเคยดมสิ่งนี้แล้ว
อืม
มันก็สมสีอะฮะคือมันมืดจริง
ขอลองเลยนะ
ได้ได้ครับ
มันมืดจริง
ก็อาจคิดว่ามีวานิลาหน่อยๆในนั้นด้วยครับใน A la Nuit
มันแต่งคล้ายๆ jasmine antique นิดหนึ่งด้วยเนาะ
ใช่ ใช่
ก็คือใส่ jasmine absolute ส่วน Sarrasins จำไม่ชัวร์ concept ว่าเป็น night blooming jasmine หรือเปล่าแต่ว่ามีการแต่ง leather แต่ง civet
อื ม แอร์ติดเปรี้ยวแฮะ เปรี้ยวมา
ถ้าตัวเนี้ยภาพผมก็จะเป็นมะลิแต่ว่าเหมือนมะลิแบบกลายพันธุ์จนกีบอะเป็นสีม่วงม่วงเหมือนพวกไอริสแต่ยังคงความเป็นมะลิอยู่
เราว่าเราได้กลิ่นอินโดอ่ะเรามีความรู้สึกว่านี่เป็นมะลิอินโดแล้วก็แบบแต่งอย่างที่หมีบอก
ใช่ ถ้าเทียบคลิปวันก่อนจะมีตัวฟิลเดอร์จัวแต่ฟิลเดอร์จัวจะเป็นแต่ง animalic ที่มันแยกออกไปเลย
แล้วมีน้ำผึ้งลงมาเนาะ
ใช่
อืม
แต่ตัวเนี้ย animalic มันจะกลืนไปกับมะลิกว่า
เดาไม่ค่อยออก แต่คือได้กลิ่นมะลิแต่ว่ามันไม่ใช่dominant
อืม
มะลิแหละเพราะเรามีอันนี้มา compare ด้วยแหละมั้ง
ใช่
เลย
แล้ว
ใช่
รู้สึกว่า
ตัวกลาง A la Nuit นี่คือ
A la Nuit คือ
เพราะโดยรวมสิ่งนี้เดี่ยว
มะลิ
เราแทบจะ 100%
มะลิไหมมะลิแหละ
ก็นี่แหละ
ใช
มะลิแห่ละอืม
อันนั้นก็ยากเป็นเลเวลที่ up ขึ้นมาไหนต้องลองคุณเอ อย่างไร
มะลิไหม
มะลิอยู่ครับหวานหวาน
มะลิอยู่
ใช่มะลิ
แต่เหมือนมี fruity สักอย่างอยู่ใน
ที่สักอย่างนึง
อืม
อ่ะเข้าใจเข้าใจ
นี่ก็ 75 มิล
มันติดเหมือนยะหลางหน่อยๆด้วยนะครับมันมีความแบบกล้วยอ่อนๆในนี้ด้วยนะ
320เหรียญ
อืม
ใช่
กล้วยก็ต้องมาจากอีรังอีลาง
อีลังอีลัง
อืม นุ่มขึ้นเยอะเลยพอเวลาผ่านไปจากที่แบบแซมบักเอาจริงๆนะตอนเปิดไอ้น้องคนเนี้ยเหมือนนึกถึงปากคลอง
แต่ตัวกลางมะลิกว่า
มี
ตลาด
อืม
ความแบบ
ที่แบบ
อืม
มะลิฉีดอัลดีไฮด์อะเธอที่
เครื่องเทศอ่อนๆอ่อนมากๆ
อืมอืม
มันแบบ
คือทุกอย่างมันเหมือนมันโดนพุชเข้าไปอยู่ใน
มะลิเออ
แต่มันคาวกำลังดีเลยเนาะ
มะลิ ใช่
อ่า
ความคาวมันมากำลังดีเลยอะ
ใช่ครับ
อย่างฟีเดอร์จัวเนี่ยผมว่า animalic มันมากบเรื่อยๆจนแบบสุดท้ายมันทับมันนี้หมดเลย
อืม ใช่ คือ Sarrasins ในแง่ของการที่ประกอบ
อืม
แล้วก็
เป็นอะไรสักอย่างให้เป็น Jasmin มันไร้ขอบมาก
แล้วก็ A la Nuit ก็เนี่ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็
ใช่
settle ขึ้นเยอะ
อืม
ดมง่ายขึ้นเยอะ
อืมใช่ใช่
เพราะมันคือเจสมินซัมบา
ๆใช่
ใช่
ใช่ใช่
อืม
แต่ตอนแรกเราพูดจริงเหมือนแบบประคองตลาดแล้วฉีด
อืม
อ่าฮะอืม
สารนะให้มันสดอยู่อย่างนั้นแล้วตอนนี้มันเริ่มหมด
คิดว่าถ้าไปอีกหน่อยอะครับพี่
แล้วอะ
อืม
แพทย์อาจจะสารสิน
หาดมะลิ
ถาดเอออะไร
ใช่
หาดมะลิ
อย่างนั้นน่ะเออ
ที่เต็มไปด้วยมะลิ
มะลิใช่แล้วตอนนี้ก็แบบสายๆแล้วน้ำก็เริ่มไม่ค่อยมีมันก็
เออ อืม
<laughs> มันยังไม่เหี่ยว
จินตนาการ
แต่มันก็ยังมีกลิ่นมะลิที่นวลๆลอย
อืม
ซึ่งสองตัวนี้ที่ได้มาก็อยู่ใน
ก็
part ที่แบบช่วงนี้กำลังอิน jasmine นะก็พยายามหา jasmine
อืม
ๆอืม
แต่สุดท้ายก็ยังไม่จบแล้วก็คิดว่าจะไม่เจอ
ยังไม่เจอ
แต่นี่มันก็เรียวมากเลยนะ
อืม
แต่ก็เร็วมาก
เออนั่นสิถ้าจะบอก
แต่ว่า
มันจะไปจบที่ไหน
เออ
75 มิล320เหรียญก็คิดคิดอยู่เหมือนกัน
น่าจะจบที่ต้นมะลิเลย
น่าจะจบที่ปลูกเอง
เดี๋ยวจะ
จบที่ซื้อต้นมะลิมาปลูก
ปลูกที่บ้านแล้วกันนะ
ใช่
เออเอาเลย
ถ้าในแง่ของการเป็นแบบการทำน้ำหอมประกอบดอกมะลิอะครับทั้ง A la Nuit และ Sarrasins เนาะมันแบบมันไร้ที่ติจริงๆ ชอบส่วนตัวชอบ Sarrasins มากกว่านิดนึงเพราะว่ามันแบบมันเนียนอะแบบความยะหลางความเครื่องเทศอ่อนๆความแบบอินโดตรงนั้นทุกอย่างมันแบบช่างประกอบได้แบบไร้ขอบเหลือเกินมันเนียนเป็นดอกเดียวไปเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม
A la Nuit มันยังติดแบบเป็นดอกไม้สีขาวสะอาดสะอาดอยู่ระดับหนึ่งเลยล่ะแล้วก็แบบใช้งานได้ง่ายกว่าระดับหนึ่งใช่ครับ
อืม
ขอตัวได้อีกรอบได้ไหมครับใช่ใช่
ถ้าเราโหวตแล้วว่าเราแต่เราไม่แน่ใจเรื่อง longevity ของไอ้น้องคนเนี้ยน้องสีน้ำเงินอะน้องสีม่วงอะ
จริงๆทนใช้ได้ทั้งคู่แต่
ทน
A la Nuit พอผ่านชั่วโมงแรกจะไม่ค่อยกระจายละ
เอาเหรอ
แต่ Sarrasins ยังพอได้
พอได้ใช่ไหมเพราะว่าเรารู้สึกว่า
พอได้
Sarrasins เนี่ยพอมาถึงช่วงเนี้ย mid แล้วอะมันเก๋
อืม อืม
มีแค่ตอนเปิดแหละที่รู้สึกทรมานทรกรรมนิดนึง
อืม
แต่ลายที่ติดทั้งคู่ในแง่ของการทำน้ำหอมดอกมะลิอะนะครับ
เนี่ยดม Sarrasins หน่อย
แต่แปลกตรงที่กลายเป็นเอไปชอบตัวแรกเพราะมีความมะลิสมัยใหม่อะไรเงี้ยแบบ
อืม
อืม
ไม่มะลิแบบไม่มะลิแบบมะลิในถาดเยอะๆอะไรเงี้ยแต่มันมะลิแบบ อินเตอร์ขึ้นมาหน่อยสมัยใหม่หน่อย
มันดีแบบเฮดิโอน
แต่อย่างเดียว
มัน
อืม
จริงๆ La Myrrhe เนี่ยแอบนึกถึง
โห
ละอูฟอไรต์ละอูฟอไร
น้ำสีฟ้าใช่ไหมครับ
น้ำสีฟ้านิดนึงเหมือนกันนะแอบ
อืม มีความสไปซ์นะ
อ๋อ
อื
เออมันแอบคิดถึงตรงนั้นนิดนึงเหมือนกัน
ม
อืม
อืม
เท่ดีเป็นคนละแนวที่เท่
อืม ใช่ครับยัง
เป็นอะไรที่แปลก
เออเก็บ
อืมใช่
และ
งานเรียบถึงแม้จะแบบแปลกแบบเออเออเออแต่ว่าเออ
ใช่
เรียบ
มันคือความสนุกเลยเนาะจริงๆนะมันอยู่ที่
ใช่
perfumer แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออ
และยัง
มะลิมะลิมะลิอยู่อย่างนั้นคือไม่ใช่แค่ยี่ห้อนี้มันมีหลายยี่ห้อแต่สุดท้ายมันก็ยังมีอะไรให้แบบมีเหลี่ยมมีอะไรให้เราได้แบบอ๋อ
ใช่
นี่คือความยากนะ
ใช่ใช่
ใช่
ทำยังไงถึงจะยังเป็นมะลิแต่แปลกและแปลกใหม่ออกไปอีกได้
เหลี่ยมเออ
อืม
ใช่ครับ
ครับ
ก็ยังเป็นแบบ very Serge Lutens อยู่อะมันไม่
ใช่ใช่ใช่ผมเก่งอันเนี้ยใช่
อืมใช่ใช่ DNA
เป็นอีกยี่ห้อที่เก่ง
เป๊ะ
ถ้าได้ราคาดีๆก็ควรจะเก็บเนาะ
<laughs> ราคาดี
<laughs> พูดกับตัวเอง
อย่างที่พี่พอบอกอ่ะ
พูดกับตัวเอง
ๆพูดลอย
พอเดี๋ยวย้ายจากเบลจาไปขวดดำปุ๊บขวดดำแพงกว่าเบลจาอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นไปเรื่อย
ไม่แต่ว่าเบลจาเนี่ยตอนชอบหลายตัวนะแต่ว่าไม่เอาเพราะว่ามันไม่มีสเปรย์ไงคุณต้อง
ๆใช้ยาก
ๆเออ
ใช้ดี
อ่า
ครับ
แล้วแต่พอเห็นเพื่อนเพื่อนตั้งกันสามขวดสี่ขวดสามขวดปุ๊บสวยเลย
ฮะ
สวยสวย
นะ
ใช่แต่มันน่ารักจริงๆมันแบบแล้ว 75 มิลมันกำลังแบบ
ใช่ เออ
เธอเธอจะกล้าใช้ให้น้ำมันพร่องหรอ
ปุ๊บกำลังแบบ ปุ๊กลุกอ่ะมันกำลังปุ๊กลุก
ชอบขวดสีดำแล้วมาเรียงกันมากกว่า
อ๋
อ่า
เออ
อ
เพราะมองไม่เห็นแต่ว่าก็ได้เลยนะ
พี่พรครับในฐานะที่เหมือนแบบว่ามีน้ำหอมมะลิในคลังพอประมาณหนึ่งอย่างเทียบกับเฟอริสมอนเตคาโรกลิ่น Jasmine Desprez ให้ความรู้สึกเป็นไงบ้างเหรอครับ
ถ้าเทียบกับ
กับ A la Nuit กับ Sarrasins
มันก็ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันครับ
จะ Jasmine Desprez จะออกไปทางแบบ
อืม
คืออย่างอ่ะตัวนี้ตัว A la Nuit เนี่ย มันคือ มะลิซ้อน เนาะแช่น้ำแล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย3
อืม
วัน 3 คืน
อืม
ค่อยๆเผา
ช้ำใช่มันเริ่มช้ำ
อืม
ใช่
น้
อะไรไปเรื่อยๆส่วน Jasmin de Paix เนี่ยของ Paris Monte Carlo ตัวนั้นจะเป็นมาริลามะลิกลีบ
อ่า
เดี่ยว
อืม
อืม
เนาะแล้วก็กองไว้เป็นกอง
ในซอง อืม
แล้วปล่อยให้มันแห้ง
อืม
จากที่มันสดมีน้ำมันค่อยๆแห้ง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 ไปเรื่อยๆจะมีความ
อ๋อ
indolic มีความ
ำอืม
animalic
อ่า
มากกว่านี้ บางคนบอกว่ามีความเป็นยางด้วยซ้ำ
อ่
สำหรับตัว
อืม
า
Jasmin de Paix
อืม
นะครับก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งส่วนตัวเนี้ย ก็เป็นมะลิที่มีความขนมอะ เจอความ
อ่านึกออก
น่าจะมาจาก คูมาริน
คุมาริน
อืม
coconut lactone หน่อย
หลาย ๆ อย่างที่ทำให้มัน ยูนิเซ็กซ์ขึ้น
อืม
สำหรับคนที่อาจจะ
อืม
ชอบมะลิแต่รู้สึกมันสาวไปหน้าหรือมันแก่ไปต่างๆ
อืม
ตัวนี้อาจจะเป็นตัวหนึ่ง
หรือผีไป <laughs> เออ
ใช่ใช่ตัวอาจจะเป็นตัวที่ทันสมัยขึ้น
มานี่ อืม
น่ารักขึ้น
อืม
สะอาด
สะอาดขึ้น ก็แตกต่างครับ
ใช่ใช่
อืม
แต่มะลิตัวหนึ่งที่หลายคนไม่ได้ก็มองข้ามไปก็คือของแบรนด์DS d e c a
ๆอ๋อ
อ่า
ตัวนี้ดีมากโอ้ยเดี๋ยวคราวหน้าเรามาทำรวมมะลิ
Base of Mali โอ
อ่า
อาจจะสนุก
้ระเบิดระเบ้อเลยคราวนี้
จริงๆเคยไปทำ Best of มะลิกับพี่นุชีกับ พี่ชุนธาดา กับ
อืม
อ่า
คุณนัทคือหลายคนมาปุ๊บแล้วก็เรามาดมมะลิหลายแบบแล้วก็
ค่ะ
blind vote
อ่า
กันแล้วก็หยอด ตัวได้ที่หนึ่ง
จอย
จอย รู้ได้ไงอ่ะ
no surprise
เพราะว่ามันไม่มีทาง <laughs> มันไม่มีใคร
เออเออถูก
มันไม่มีใครค้นจอยอ่ะมันไม่มีใครค้นจอยมัน
ยังไงอืม
เบอร์หนึ่งคือ
ไม่มีใครค้นจอย
อ่าใช่
จอย จอยจากจองปาทู
อืม
นะครับแล้วก็เบอร์สองก็คือ
เอาไปเลย
Jasmine de Paix
อืม
อืม
โอเค ก็ประมาณนี้ ก็เพื่อนๆ ถ้าชอบมะลิเดี๋ยวก็ลองดูนะหรือว่า Myrrh ตัวนี้เป็น myrrh ที่แบบแปลกอะชอบมีความ
ใช่
ใช่
เย็น
ใช่ใช่ใช่ผม
น่า
แล้วคิดว่าใช้ง่าย
ก็ชอบตัวแรกเลยใช่
ใช้ง่ายตัวนี้masculine คือถ้าเทียบสามตัวเนี่ย ตัว Myrrh ใช่ไหมอู Myrrhe
La Myrrhe
La Myrrhe ตัวนี้ก็ masculine ที่สุด
อืม
ตัว A la Nuit นี่คือ feminine ที่สุดตัวที่3
อืม
Sarrasins นี่เป็นยูนิเซ็กซ์
ยูนิเซ็กซ์ใช่
ตรงกลางประมาณนี้แล้วกัน
อืม
นะครับก็ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้ลองหรือชอบมะลิตัวไหนมาพูดคุยกัน แล้วก็เจอกับเราใน EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ